แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับที่สามารถที่จะหาเหรียญของ Bitcoin นะหรือ btc นั่นเองนะครับตอนนี้ในส่วนของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นที่นิยมอย่างหลากหลายมากเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะในส่วนของแอปหนึ่งนะที่เราสามารถจะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสามารถจะเล่นได้บนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือไม่ก็ iPad ก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมได้รับการชำระเงินนะครับผมนะก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามเก้าหก นะครับก็ตามยอดนี้เลยนะครับถอนเข้าบัญชีของ Bitkub นะครับเพราะว่าผมใช้ address หรือกระเป๋าของ Bitkub นั่นเองนะครับหรือคนที่จะใช้กระเป๋าของ Satang Pro หรือ Binance นะครับก็ Coinbase ก็ได้เช่นกันนะครับแค่คุณไปเอาเลข I เลข ไอ พี ไอ เลข address ของ Bitkub เอ้ยไม่ใช่ของ btc นะผมนะแล้วก็ไปถอนเงินก็ได้เลยนะครับ ก็ผมได้รับการชำระเงินนะวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวลาบ่ายสามเมื่อกี้เองนะครับตอนนี้ก็ บ่ายสามห้าสิบแปดนาทีนะครับก็ประมาณห้าสิบแปดนาทีก่อนหน้านี้นะครับอ่าก็เงินเข้ามาแล้วนะครับผมนะก็ผมได้ถอนเงินไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะผมเดี๋ยวเราไปดูหลักฐานกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมก็ได้ถอนเงินไปเมื่อวันที่สิบสี่นะครับเมื่อวันที่สิบสี่นะอันนี้เลยเนาะ วันที่สิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนเมษนะครับก็ใช้เวลานะครับประมาณหนึ่งวันด้วยกันนะวันนี้วันที่สิบหกนะสิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบหกนะก็หนึ่งวันครึ่งประมาณนั้นนะครับเพราะว่าผมถอนไปเจ็ดโมงเช้าหรือเปล่าไอ้ไม่ใช่ทุกคนประมาณบ่ายสองนะอ่าก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันอ่าครึ่งนั่นเองนะครับผมนะก็ได้รับการชำระเงินแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ สนใจนะครับผมในในส่วนของแอปนี้นะก็คือมีชื่อว่าแอป Crypto Tap นั่นเองนะครับอ่าก็เป็นแอปฟรีนะแต่ว่าตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นจากเจ้าตัวแอปนี้กันนะครับ ก็นะครับให้เรามาที่ Google Play Store นะสำหรับคนที่ใช้ Android นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่าอ่า Crypto นะครับ แล้วก็โตแท็บนะครับ อ่า นี่เลยเนาะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ อ่า ก็จะมีคำว่า Crypto Tab Browse นะครับ อันนี้เนาะที่เป็นโปรนะ อันนี้เลยเนาะ กดเข้าไปทุกคนนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ตอนนี้นะมีราคาต้องจ่ายเงินนะ ก็คืออยู่ที่ สิบเก้า บาทด้วยกันนะ ของผมคือผมโหลดก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่มันไม่ต้องจ่ายเงินนั่นเองนะครับ ก็เลยไม่ต้องซื้อนั่นเองนะ ของผมก็เลยเป็นของฟรีนั่นเองนะครับ แต่ว่าของเพื่อนๆตอนนี้นะผมนะก็คือต้องใช้ตังค์อยู่ที่ สิบเก้า บาทด้วยกัน ถ้าจะซื้อแอปนี้นั่นเองนะ สิบเก้า บาทนะตลอดชีพนะครับ อ่า ก็ไม่เก็บตังค์ย้อนหลังแล้วนะครับ ก็คือจ่ายครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดชีพเลยนะครับ ซึ่งนะครับแอปนี้นะครับก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพัน อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในส่วนของแอปเนาะ แต่ว่าในส่วนของอ่าเป็นเบราว์เซอร์นั่นก็คือมีใช้นานแล้วนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็อัปเดตล่าสุดก็ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะ ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดที่เป็นโปรนะ เน้นในเน้นว่าที่เป็นโปรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ครั้งนะครับ มีการใช้จ่ายในแอปก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ในส่วนของอ่ายอดที่เป็นเยอะๆนี่คือมาจากการใช้จ่ายอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะ เปิดเข้าไปนะครับ อ่า Crypto Tap นะก็คือเป็นการทำงานด้วยการใช้พลังงาน หรือใช้ประสิทธิภาพของเครื่องโทรศัพท์ของเราในการขุด Bitcoin นั่นเองนะครับ หรือขุดเหรียญของ คริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะ ก็คือตอนนี้นะผมก็มีนะครับอยู่ในส่วนของ balance ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ซาโตชินั่นเองนะครับ อ่า ก็ในส่วนของเมื่อกี้ที่ผมว่าราคาเมื่อกี้ที่มีการซื้อขาย ไม่ใช่ที่มีการใช้จ่ายนะครับ ในส่วนของแอปที่เป็น หนึ่งหมื่น เนี่ยมันมาจากไหนก็คือเป็นการซื้อพลังงานนะครับ อ่า double ในการขุดนะของผมตอนนี้ก็ผมใช้ Cloud Boost นะครับ ของเพื่อนๆนะก็อาจจะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะ ก็เป็นไม่ได้ตรงนี้เนาะ ของผมคือสูงสุดเลยคือเป็น เอ็กซ์ สิบ นะครับ ตอนนั้นผมซื้อครั้งเดียวนะ ผมลงทุนไปประมาณเกือบเกือบ สองพัน เนาะ แล้วก็ใช้ได้ตลอดชีพนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อแล้วครับผม แล้วก็คือสามารถใช้ได้ฟรีนั่นเองนะ ก็ใช้ Cloud Cloud Boost Detail นะ ผมกดเข้าไปนะครับผม อันนี้เนาะ ก็คือเราต้องไปซื้อนั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะ ก็คือผมซื้อแค่อันเดียวนะครับ ก็คือเครื่องเดียวเองนะ มันจะมีให้เราซื้อหลายเครื่องนะครับ หรือเราจะซื้อเพิ่มเติมอันนี้ได้ แต่ว่าผมไม่ซื้อนะที่เป็น Super Boost นะครับ ก็จะมีราคาของมันต่อนะ เห็นไหม อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็เราสามารถซื้อได้ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้เรามาลงทุนนั่นเองนะ เพราะว่าเราเป็นสายฟรีนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับผมนะคิดว่าเอออันนี้คือเราต้องซื้อใช่ไหมสิบเก้าบาทนะครับเราก็ไปขุดในคอมพิวเตอร์ได้เช่นกันนะคอมพิวเตอร์คุณก็ไปอ่าไปค้นหานะครับที่เป็น Crypto Tap Pro ไอ้ไม่ใช่ Crypto Tap นะครับก็มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Crypto นะ Crypto Tap นะครับ Browser นะครับอ่าคุณไปที่ Google แล้วก็พิมพ์แบบนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นนะครับตรงนี้นะ อ่าอย่าเอาที่เป็นแอปนะมันเขียนว่าแอปไม่ใช่ทุกคนนะมาที่เป็นเบราว์เซอร์อันนี้นะครับอ่าอันนี้เลยเนาะ อันนี้สำหรับคอมพิวเตอร์นะคุณก็กดเข้าไปทุกคนนะ ก็จะมีนะครับผมให้เราขุดได้ผ่านคอมพิวเตอร์นะอันนี้เป็นวิดีโอให้เราดูว่ามันทำงานยังไงนั่นเองนะอันนี้คือดาวน์โหลดนะครับ เพื่อ เพื่ออ่าดาวน์โหลดนะเพื่อที่เราจะติดตั้งในเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับที่เป็นเบราว์เซอร์ของ CryptoTab Browser นั่นเองนะการทำงานของมันก็คือว่าให้เรานะครับอ่านี่เขาบอกนะนี่คือของคอมพิวเตอร์นะให้เรานะครับมาที่ตรงนี้นะครับ อ๋อเมื่อกี้มันไม่ขึ้นอ่า มาที่ตรงนี้นั่นเองนะเห็นไหมเขาบอกนะกดเพื่อเริ่มทำงานนะแต่ว่าเราต้องล็อกอินก่อนเราต้องสมัครก่อนนั่นเองนะเดี๋ยวลิงก์การสมัครเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับอ่าเขาว่าใครที่เหมาะสมกับการทำงานนี้นะก็คือเป็นคนที่อยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานก็ได้แล้วก็มีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถเล่นได้แล้วก็คนที่มีมือถือได้เล่นได้หรือเปล่าหรือแท็บเล็ตก็เล่นได้เหมือนกันนะครับอ่าตอนที่เราเล่นนะครับอ่าเราก็อ่าอันนี้เขาว่าคุณใช้อินเทอร์เน็ตฟังเพลงหรือเปล่าคุณใช้อินเทอร์เน็ตเล่นเกมหรือเปล่าคุณใช้อินเทอร์เน็ตดูหนังหรือเปล่าคุณใช้อินเทอร์เน็ตทำงานหรือเปล่านะครับผมนะจะดีกว่าไหมถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตพวกนี้แล้วก็ไว้ขุดบิทคอยน์นะถ้ามันดีก็ถ้าเราคิดว่ามันดีสมเหตุสมผลแล้วก็ดาวน์โหลดไปเลยนั่นเองนะครับอ่าสิ่งที่เราจะได้รับมาก็คือเป็นรายได้จากการที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะอ่าอันนี้คือการรับเงินของเขาก็คือถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ wallet ของ Bitcoin นั่นเองนะครับ อืมก็เป็นกระเป๋าเงินเนาะ โอเคตอนนี้เขาเขียนว่ารับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่จริงคือมันมันเยอะกว่านั้นนะครับถ้ามี ยอดของการถอนเงินนะรายวันที่มีจำนวนเยอะมากๆก็อาจใช้เวลาหน่อยนั่นเองนะครับเหมือนของผมก็ใช้เวลาหนึ่งวันกว่านั่นเองนะหน้าตาก็ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ CryptoTab อันนี้ก็คือเป็นของสมาร์ทโฟนเนาะอ่าของผมตอนนี้ก็ยังขุดอยู่นะเห็นไหมกำลังขุดตอนนี้ของผมนะอยู่ที่ประมาณก็ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะ H ต่อ S ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหน่วยย่อยคืออะไรตรงนี้คือเขาเรียกว่าหน่วยอะไรก็ไม่แน่ใจเนาะถ้าเพื่อนๆรู้นะเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอ่าตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ขุดตอนนี้ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เนาะถ้าผมเปิดแบบนี้ผมมักจะเปิดตอนที่ผมจะนอนนะผมจะนอนหลับนะผมก็จะเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะทุกๆสองชั่วโมงเราต้องกดนะแต่ว่าผมสังเกตว่าถ้าผมเปิดที่เป็นคูณสิบนะผมตื่นเช้ามาผมนอนไปประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับผมนะพลังขุดก็ยังเป็น หนึ่งหมื่น อยู่นะผมไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆต้องกดหรือเปล่านะถ้าเป็นของคูณสิบนะครับอ่าถ้าเพื่อนของเพื่อนๆต้องกดใหม่ทุกๆสองชั่วโมงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เฉลี่ยต่อวันนะผมใช้ตอนนี้ผมใช้ Xiaomi นะผมใช้ Xiaomi อ่า Pro นะ Pro สิบ ที นะครับผมนะตอนนี้เครื่องนี้นะขุดได้ประมาณ หนึ่งพัน ซาโตชิต่อวันนะครับ หนึ่งพัน กว่าขึ้นไปนะที่ผมลองขุดอยู่ตอนนี้นะครับก็ใช้ประมาณนี้เนาะสำหรับของเพื่อนๆถ้าถ้าเครื่อง ถ้าเครื่องของเราหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอ่า iPad หรือมือถือของเรานะมีสเปคต่ำกว่าก็อาจจะทำให้เรานั้นขุดได้ในปริมาณที่น้อยกว่านั่นเองนะครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับอ่าคอมพิวเตอร์ของเราอ่าเครื่องมือของเรานั่นแหละเนาะเครื่องมือของเราแล้วก็อ่าอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะว่าจะแรงขนาดไหนถ้าแรงขึ้นมันก็จะได้ขุดได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของต่อไปนะครับผมนะก็ผมจะเปิดในส่วนของอีเมลนะครับแล้วก็ไปที่ อ่าไม่ต้องไปแหละเนาะอันนี้คือได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามเก้าหก นะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบในส่วนของอ่า Bitkub กันนะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรามาในส่วนของ Bitkub เนาะแล้วก็ผมจะมาที่ Wallet นะครับเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์ก่อนนะ โอเคทุกคนนะหลังจากที่เรามาที่ Bitkub นะครับแล้วก็มาที่คำว่า Wallet นะครับอ่าเราก็ อ่ามาที่ Wallet ใช่ไหมเราก็ให้เรากดที่คำว่าฝากตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะมาดูว่าอ่ามียอดเงินเข้ามาจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับ พอเรากดที่ Wallet นะครับผมนะอันนี้คือเป็น address ของผมนะแล้วก็ให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับผมนะเพื่อที่จะดูประวัตินะครับตรงนี้เลยนะกดเข้าไปเลยทุกคน จากนั้นนะครับผมนะในนี้ก็จะบอกว่าประวัติการฝากเงินนะที่เราได้รับการชำระเงินผ่านแอปต่างๆที่เราเล่นมาก็จะเข้ามาทางนี้เลยนะครับผมนะผมได้รับล่าสุดก็วันที่สิบหกก็คือวันนี้นั่นเองนะเวลาอ่าในนี้นะครับผมนะใน Bitkub ก็คือมันเงินเข้าก่อนนะก่อนที่อีเมลจะมาอีเมลมาก็คือ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ใช่ไหมอันนี้คือเงินเข้ามาตั้งแต่สิบสี่นะ สิบสี่จุดสองหก นะครับผมนะก็เข้ามาก่อนครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับก็ถือว่านะครับผมนะมันจ่ายเงินจริงนะก็หนึ่งเจ็ดสามเก้าหกนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันตรงหรือเปล่านะหนึ่งเจ็ดสามเก้าหกทุกคนนะเห็นไหมทุกคนไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็แอปนี้นะมันจ่ายเงินจริงนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้เราก็มาดูนะในส่วนของราคา บิตคอยน์ ล่าสุดตอนนี้นะครับผมนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับต่อหนึ่ง btc นั่นเองนะครับอ่าถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับผมนะเมื่อกี้ผมได้เมื่อกี้ผมมีอะไรนะเมื่อกี้ผมมี บิตคอยน์นะครับผมเมื่อกี้หนึ่งอะไรเมื่อกี้หนึ่งเท่าไหร่เมื่อกี้ หนึ่งหนึ่ง เอาใหม่ทุกคน โอเคทุกคนนะครับผมนะถ้าแปลงเป็นเงินนะที่ผมได้ถอนเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามเก้าหก นะ ที่ราคานะครับผมนั้น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน นะครับก็จะตกเป็นเงินไทยประมาณสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะก็โอเคทุกคนนะก็ตีเป็นเงินก็ประมาณนี้นะเงินก็จะขึ้นจะลงก็ตามด้วยราคาปัจจุบันของเหรียญนั้นๆนะครับ นอกเหนือจากการที่เราขุด Bitcoin นะครับแล้วก็ได้เงินนะครับ เราจะทำยังไงนะให้เราได้รับเหรียญ btc หรือ Satoshi ตรงนี้นะผมให้ได้มากกว่าเดิมก็คือมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นวิธีของการที่เราไปเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ หรือเชิญแนะนำให้คนมาดาวน์โหลดแอป ผ่านลิงก์ของเรา หรือให้คนมาสมัครเว็บไซต์นี้ผ่านลิงก์ของเรานะผมนะก็ให้เรามาดาวน์โหลดนะไม่ใช่ให้เรามา Copy นะ Copy แล้วก็ไปวางแล้วก็ไปให้คนมาใช้ผ่านของเรานั่นเองนะ เราก็จะได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับผมนะก็ผมได้รับรายได้นะผมนะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สี่หกเก้าหก แล้วนะครับจาก referral นั่นเองนะ อันนี้คือของ referral นะที่ผมได้รับมานะครับ โอเคทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันเนาะถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับ